พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง กษัตริย์ผู้ทรงเป็นมหาปุโรหิต สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณกอล์ฟนะครับที่ได้กรุณาส่งข้าวมาให้หนึ่งกระสอบนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านในกิจการงานเครือข่ายในการผลิตข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวอินทรีย์นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรกิจการงานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ผลิตผลสมบูรณ์และก็สามารถที่จะขยายการช่วยเหลือไปยังเครือข่ายและกลุ่มคนที่จะได้มีโอกาสมีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณกอล์ฟนะครับและขอบคุณสำหรับคุณแม่บีของลูกๆบ้านพระคุณอุปถัมภ์ครับรอบนี้ท่านได้กรุณาส่งเสื้อเด็กผู้ชายมาให้หนึ่งลังนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านเราได้รับทุกสิ่งทุกอย่างนี้ด้วยความเรียบร้อยด้วยความขอบคุณนะครับขอบำเหน็จพระพรของพระเจ้าเป็นของทุกทุกท่านที่ระลึกถึงและมีส่วนในพันธกิจนี้และก็มีพี่น้องคุณผู้ฟังที่ได้ถวายทรัพย์เข้าสู่บัญชีของพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์เข้ามากันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านเช่นเดียวกันครับและถ้าพี่น้องท่านใดมีความประสงค์มีความสนใจอยากจะสนับสนุนพันธกิจนี้นะครับคุณผู้ฟังสามารถดูรายละเอียดที่อยู่ในการส่งของหรือข้อมูลต่างๆที่จะติดต่อที่จะปรึกษากันที่จะถวายทรัพย์ที่จะมีส่วนในพันธกิจนี้สามารถดูได้นะครับที่รายการของเราจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะครับซึ่งท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจเลือกวิธีการที่เหมาะสมที่สุดและที่ท่านคิดว่าเป็นพรและท่านสามารถที่จะกระทำได้ทำแล้วมีความสุขที่สุดนั้นก็ตามแต่ความสะดวกของท่านครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้นะครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันนะครับก็จะศึกษาต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับวันนี้ผมจะนำพระคำของพระเจ้ามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับอยู่ในพระธรรมเศคาริยาบทที่หกนะครับข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบห้าครับ พระธรรมเศคาริยาบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบห้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ และข้าพเจ้าได้เงยหน้าขึ้นอีกแลเห็นนี่แน่ มีรถรบสี่คันออกมาระหว่างภูเขาสองลูก ภูเขานั้นเป็นภูเขาทองสำริด รถรบคันแรกเทียมด้วยพวกม้าสีแดงคันที่สองพวกม้าสีดำคันที่สามพวกม้าสีขาวคันที่สี่พวกม้าด่างสีเทา แล้วข้าพเจ้าจึงถามทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่า นายเจ้าข้า พวกนี้คืออะไร และทูตสวรรค์นั้นตอบข้าพเจ้าว่า พวกนี้คือลมทั้งสี่ทิศของฟ้าสวรรค์กำลังออกมา หลังจากที่ได้เข้าเฝ้าองค์เจ้านายแห่งพิภพทั้งสิ้นแล้ว รถรบที่เทียมม้าสีดำตรงไปยังดินแดนทางเหนือ ม้าสีขาวตรงไปยังแดนตะวันตก และม้าสีด่างตรงไปยังแดนใต้ เมื่อม้าแข็งแรงออกมามันก็ร้อนใจที่จะไปตรวจตราพื้นพิภพ และท่านกล่าวว่าไปสิไปตรวจตราพิภพ ดังนั้นม้าเหล่านั้นจึงตรวจตราพิภพ แล้วท่านจึงร้องบอกข้าพเจ้าว่า นี่แน่ ม้าที่ไปยังประเทศเหนือทำให้วิญญาณของเราสงบนิ่งในประเทศเหนือนั้น และพระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า จงเอาเงินและทองคำจากเฮลไดโทบิยาและเยดายาซึ่งเป็นเชลยที่กลับจากบาบิโลน และในวันเดียวกันนั้นจงไปยังเรือนของโยสิยาบุตรเสฟัญญา จงเอาเงินและทองคำนั้นทำเป็นมงกุฎ และสวมบนศีรษะของมหาปุโรหิตคือโยชูวาบุตรเยโฮซาดัก และกล่าวแก่เขาว่า พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ ชายผู้ที่มีชื่อว่าพระอังกูลเพราะท่านจะแผ่กิ่งก้านในสถานที่ของท่านและจะสร้างพระวิหารของพระยาเว ท่านผู้นี้แหละจะเป็นผู้สร้างพระวิหารของพระยาเวห์และจะรับเกียรติศักดิ์ และจะนั่งและปกครองอยู่บนราชบัลลังก์ของท่าน และจะมีปุโรหิตผู้หนึ่งอยู่ข้างบัลลังก์ของท่าน และจะมีการประสานงานอย่างดีระหว่างท่านทั้งสอง และมงกุฎนั้นจะอยู่ในพระวิหารของพระยาเวห์เพื่อให้เป็นอนุสรณ์และอยู่ในการดูแลของเฮลได โทบิยา เยดายา และโยสิยา บุตรเสฟัญญา บรรดาผู้ที่อยู่ห่างไกลจะมาช่วยสร้างพระวิหารของพระยาเวห์ และท่านทั้งหลายจะทราบว่า พระยาเวห์จอมทัพทรงใช้ข้าพเจ้ามาอย่างท่าน ถ้าท่านทั้งหลายจะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอย่างเคร่งครัด สิ่งนี้จะเกิดขึ้นแน่นอน คุณผู้ฟังครับนิมิตที่แปดที่อยู่ในพระธรรมเศคาริยาบทที่หกนี้นะครับเป็นภาพที่พูดถึงเหตุการณ์ในระยะยาว โดยจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระเมสสิยาและการรับใช้ในอาณาจักรนั้น ในบทนี้นะครับนิมิตเราเห็นเป็นเรื่องของรถรบสี่คันที่ถูกพรรณนาไว้ตามมาด้วยเรื่องของการสวมมงกุฎที่เป็นเชิงสัญลักษณ์แก่โยชูวามหาปุโรหิต คราวนี้เราจะมาดูนะครับว่าในนิมิตนี้เศคาริยาท่านได้มองเห็นรถรบสี่คันที่ออกมาระหว่างภูเขาสองลูกนะครับซึ่งในพระคัมภีร์ได้บอกว่าเป็นภูเขาทองสำริด ซึ่งรถรบทั้งสี่คันนี้จะเทียมด้วยม้าสีแดงม้าสีดำสีขาวและสีด่างหรือสีเทานะครับซึ่งความจริงแล้วอาจจะหมายถึงม้าลายจุดที่มีจุดเป็นแต้มก็ได้นะครับเศคาริยาจึงได้ถามทูตสวรรค์ว่า เจ้านายเจ้าข้าเหล่านี้คืออะไร แล้วทูตสวรรค์ได้บอกว่าทั้งหมดนี้คือลมทั้งสี่ทิศของฟ้าสวรรค์กำลังออกมาหลังจากที่ได้เข้าเฝ้าองค์เจ้านายแห่งพิภพทั้งสิ้นแล้ว คุณผู้ฟังครับ คำว่ารถรบภูเขาและทองสำริดมีการใช้อยู่ทั่วไปในพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่เป็นสัญลักษณ์อันหมายถึงการพิพากษาหมายถึงเกียรติอำนาจและฤทธานุภาพที่เกรียงไกรนะครับซึ่งน่าจะเป็นเนื้อหาหลักๆของนิมิตในตอนนี้ที่พูดถึงการพิพากษานะครับและคราวนี้คำว่าพิภพหรือประเทศหรือแผ่นดินก็ได้พูดถึงอีกครั้งหนึ่งจากถ้อยคำภาษาฮิบรูนะครับก็แปล เน้นหนักไปที่ว่าเป็นแผ่นดินโลกที่หมายถึงแผ่นดินอิสราเอลนั่นเองนะครับ รถรบเทียมม้าทั้งสี่คันนั้นได้ถูกอธิบายอย่างชัดเจนว่าเป็นวิญญาณสี่ดวงเป็นลมแห่งฟ้าสวรรค์ซึ่งออกมาหลังจากที่ได้ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งพิภพทั้งสิ้นแล้ว ความหมายได้อธิบายไปในเชิงที่ว่าพระเจ้าได้ทรงใช้วิญญาณทั้งสี่ดวงนี้ซึ่งอาจจะเป็นทูตสวรรค์ที่คล้ายกับเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ที่อยู่ต่อหน้าบัลลังก์นั้นตามที่เราจะพบเหตุการณ์นี้ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สี่บทที่ห้านะครับซึ่งพระเจ้าได้ทรงใช้ทูตสวรรค์เหล่านี้ไปตรวจดูทั่วแผ่นดินว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในแผ่นดิน และแน่นอนว่าพวกเขาสามารถจะตรวจตราดูได้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นทั่วพิภพโลก แต่ว่าในที่นี้นะครับน่าจะมีการให้น้ำหนักในการสำรวจตรวจดูในแผ่นดินของคนอิสราเอลในยุคฟื้นฟูแผ่นดินของพวกเขา ซึ่งอาจจะบอกได้ว่าวิญญาณทั้งสี่นี้เปรียบเสมือนว่าเป็นเหมือนรถรบกำลังจะรายงานกลับไปยังพระเจ้าก่อนการพิพากษาที่จะเกิดขึ้นนั้น จุดน่าสังเกตที่น่าแปลกใจนิดหนึ่งตรงนี้ก็คือว่าแม้ว่าม้าดำม้าขาวและม้าสีด่างสีเทานั้นได้มีการกำหนดทิศทางว่ามันจะไปทางไหนไว้ชัดเจนนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการเพิ่มเติมเกี่ยวกับม้าแดงและรถรบที่ถูกกล่าวถึงในสองตัวแรกจากสี่ตัวนั้น แต่เหมือนที่เราได้เข้าใจนะครับว่าแผ่นดินหรือพิภพในที่นี้หมายถึงแผ่นดินอิสราเอลทั้งหมดนะครับรวมกันทั้งอิสราเอลทางตอนเหนือและอิสราเอลทางตอนใต้ดังนั้นเราจะเห็นว่ามีการกำหนดว่าม้าสีขาวออกไปสำรวจแผ่นดินใต้และม้าสีดำไปยังแผ่นดินตอนเหนือส่วนม้าสีเทาและรถรบถูกส่งไปเพื่อตรวจตราพื้นพิภพนี่ก็คือตรวจดูเหตุการณ์ในอิสราเอลทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ฟังครับดังนั้นรถรบหรือวิญญาณที่ไปยังทิศเหนือมีจิตวิญญาณที่สงบก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าแม้ว่าบาบิโลนเองนั้นจะอยู่ไกลออกไปทางทิศตะวันออกมากกว่าทิศเหนือจากอิสราเอลแล้ว แต่นี่ก็รวมไปถึงอาณาจักรอัสซีเรียที่ถูกปราบแล้วด้วยนะครับซึ่งขึ้นไปทางเหนือออกไปอีก นอกจากนี้เมื่อกองทัพต่างๆที่รุกรานได้ยกลงมาที่อิสราเอลในอดีตจากบาบิโลนซึ่งอัสซีเรียก็มาก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ลงมาจากทางทิศเหนือ และไม่ได้ข้ามทะเลทรายเหล่านั้นที่อยู่ทางทิศตะวันออกโดยตรงนะครับดังนั้นวลีที่กล่าวถึงประเทศทางตอนเหนือนั้นก็คงจะหมายถึงประเทศบาบิโลนอาณาจักรของจักรวรรดิมีเดียเปอร์เซียนะครับซึ่งแม้ว่าจะเป็นจักรวรรดิเป็นเมืองเป็นอาณาจักรที่รุกรานอิสราเอลแต่ในช่วงหลังมาเนี่ยนะครับกษัตริย์องค์ใหม่ของเปอร์เซียคือดาริอัสนั้นมีน้ำพระทัยเมตตากรุณาต่อการสนับสนุนให้สร้างพระวิหารขึ้นใหม่และมีรับสั่งให้ชาวยิวสร้างวิหารขึ้นใหม่ได้อย่างอิสระเสรีนะครับดังนั้นจึงเป็นเหตุให้เรามองเห็นว่าพระวิญญาณจึงกลับมารายงานว่าทางตอนเหนือนั้นสงบแล้ว อาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้ว่าต่อไปไม่นานนักในอนาคต แผ่นดินทางตอนเหนืออาณาจักรตอนเหนือคือบาบิโลนหรือเปอร์เซียนั้นจะถูกพิพากษาจะถูกปราบโดยกรีกก็เป็นได้ดังนั้นทูตสวรรค์องค์นี้จึงมีใจสงบเพราะเหตุนั้น ซึ่งก็ตรงกับจุดประสงค์ของคำพยากรณ์หรือนิมิตนี้ก็เพื่อจะชูกำลังใจให้พวกยิวที่ถูกปัญหารุมเร้าจากพวกสมาเรียจากคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นที่คอยขัดขวางอยู่ให้พวกเขามีกำลังใจในการที่จะลุกขึ้นมาสร้างพระวิหารของพระเจ้าขึ้นมาใหม่ให้สำเร็จให้จงได้ เพราะว่าเขามีความหวังใจและมั่นใจว่าแผ่นดินทางตอนเหนือหรือศัตรูของเขานั้นจะถูกทำลายในไม่ช้า คุณผู้ฟังครับและนอกจากนี้เราได้เห็นว่าเศคาริยาได้พูดถึงว่ามีการรับสั่งให้รวบรวมผู้นำหลายคนของชนที่เหลือในสมัยฟื้นฟูนั้นอย่างเช่นเฮลไดโทบียาและเยดายาผู้ซึ่งกลับมาจากบาบิโลน พวกเขาได้รับการกำชับให้ไปยังเรือนของโยสิยาบุตรชายของเสฟัญญาให้เอาเงินและทองคำมาทำเป็นมงกุฎและสวมบนศีรษะของโยชูวามหาปุโรหิต เห็นได้ชัดว่าโยสิยานั้นเป็นช่างทองหรือไม่ก็เป็นผู้ที่มีหน้าที่ดูแลทองคำสำหรับพระวิหารไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามนะครับพวกเขาได้รับคำสั่งให้ทำมงกุฎทองคำให้แก่โยชูวามหาปุโรหิตซึ่งนี่เป็นการยืนยันว่า พระวิหารของพระเจ้าหลังใหม่นี้จะต้องสำเร็จและมีสง่าราศีอย่างแน่นอนเพราะพระองค์ได้เตรียมมหาปุโรหิตของพระองค์เอาไว้แล้วนะครับและหลังจากนั้น เศคาริยาก็ได้กล่าวคำพยากรณ์ไปถึงการปรากฏตัวของพระคริสต์และอาณาจักรของพระองค์ ซึ่งในขณะนั้นนะครับโยชูวามหาปุโรหิตร่วมกับผู้นำคือเสรุบบาเบลเป็นผู้ที่กำกับดูแลการสร้างพระวิหารในสมัยฟื้นฟูใหม่นั้นแต่ว่าในวันนั้นที่กำลังจะมาที่เศคาริยาได้พูดถึงจะเป็นวันเวลาที่พระอังกูรจะมาสร้างพระวิหารขึ้นมาใหม่นะครับและพระวิหารที่พระองค์จะทรงสร้างขึ้นใหม่จะเป็นพระวิหารในยุคพันปีซึ่งพระองค์จะทรงรับเกียรติศักดิ์และจะประทับและปกครองอยู่บนราชอาณาจักรของท่านและท่านจะเป็นปุโรหิตอยู่บนบัลลังก์ของท่านและการปรึกษาหารืออย่างสันติจะอยู่ในยุคของท่านเพราะว่าคำพยากรณ์นี้เล็งถึงพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ทรงปกครองและครอบครองจากบัลลังก์ของพระองค์ในเยรูซาเล็มในยุคพันปีที่อยู่ในสถานะทั้งจอมกษัตริย์และปุโรหิตคำปรึกษาของพระองค์จะนำมาซึ่งสันติสุขนะครับ คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นการสำรวจและใคร่ครวญพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันนะครับซึ่งมีเนื้อความดังนี้ครับ ในนิมิตที่แปดซึ่งเป็นนิมิตสุดท้ายนะครับเราได้เห็นม้าหลากสีอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ม้าเหล่านั้นกำลังลากรถม้ามุ่งหน้าไปทิศทั้งสี่เพื่อนำการพิพากษาไปยังบรรดาประชาชาติ การเน้นย้ำอยู่ที่ทิศเหนือนั้นอาจจะเกิดจากความกังวลใจเป็นพิเศษของชาวยิวภายหลังจากการตกเป็นเฉลยเพราะพวกเขายังจำได้ดีถึงศัตรูของพวกเขาจากบาบิโลนที่เข้ามาจู่โจมพวกเขาจากทางทิศเหนือนั้น ดังนั้นเราจะเห็นต่อไปในข้อที่เก้าของเศคาริยาบทที่หกนี้ได้เบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องอื่นนั้นก็คือพวกที่กลับมาจากการเป็นเฉลยที่บาบิโลนได้ก่อให้เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างที่นำไปสู่การมอบมงกุฎให้กับโยชูวามหาปุโรหิต ซึ่งเรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องแปลกๆไปนะครับอาจจะเกิดความสับสนในบทบาทของคนแต่ละคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าผู้ที่สมควรจะได้รับมงกุฎน่าจะเป็นเจ้าชายหรือผู้ปกครองบ้านเมืองไม่น่าจะใช่มหาปุโรหิตตามที่ปรากฏในนิมิตนี้นะครับ ซึ่งความจริงแล้วจุดสำคัญของนิมิตนี้ได้ชี้เลยไกลออกไปกว่าภาพของโยชูวาในตอนนั้น แต่ชี้ไปยังท่านอีกผู้หนึ่งซึ่งมีชื่อว่าพระอังกูลหรือกิ่ง ซึ่งนั่นก็คือพระผู้ช่วยให้รอดที่กำลังจะเสด็จมา พระองค์จะทรงสร้างพระวิหารของพระเจ้าและรวบรวมอำนาจหน้าที่ของทั้งมหาปุโรหิตและของกษัตริย์ไว้ในตัวของพระองค์ เราจะเห็นว่าประชาชนจากที่ไกลจะมีส่วนในโครงการศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่นี้ สำหรับเรานะครับเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยังมาไม่ถึงแต่ขอให้เราสังเกตว่าอาจารย์เปาโลก็เคยได้ยกข้อความที่มีความคล้ายคลึงกันในการบรรยายถึงการสร้างพระกายของพระคริสต์ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองนะครับคือโดยท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกล ต่อไปท่านจะเป็นผู้ที่สร้างพระกายของพระคริสต์นะครับ คุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่ารายละเอียดต่างๆเราอาจจะไม่สามารถอธิบายให้เข้าใจให้อิ่มจุใจทั้งหมดได้แต่อย่างไรก็ตามขอให้เราได้มีโอกาสเชื่อและสัมผัสได้ถึงพลังฤทธิ์อำนาจในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ที่พูดถึงนิมิตนี้นะครับว่าพระเจ้าจะทรงพิพากษาบรรดาประชาชาติดังนั้นเราควรจะมองไปที่พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นทั้งมหาปุโรหิตทรงเป็นกษัตริย์ของเราเพราะพระองค์นี้จะเป็นผู้ที่จะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าในโลกนี้ให้เป็นจริงและสำเร็จได้ในเวลาของพระองค์ครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เมื่อทะเลต้องพบมรสุม แปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดซา ขาดที่กำบังไรที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงเราอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์ ทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรง